เขมร แชร์คลิปวิดีโอ ว่อนโซเชียล ทหารเขมร ยั่วยุไทย ยกพลร้องเพลงชาติ ปราสาท ตาเมือนธม ไม่น่าจบง่าย ทหารเขมรรุกคืบ เหิมหนักก่อนหน้าบุกรุกร้องเพลงชาติ บนปราสาทตาเมือนธม ตัดลวดหนามของทหารไทย ล่าสุดสั่งห้ามทหารไทย เก็บกู้ทุ่นระเบิด ในฝั่งไทยและได้พูดว่าไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนให้ยึด MOU อย่างเดียว ล่าสุด เรื่องยังไม่จบทางเพจ Facebook ของชาวเขมร ที่ชื่อว่า เดวิดจรันได้ออกมา โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมกับข้อความโดยเป็นภาษากัมพูชา ซึ่งแปลเป็นไทย ได้ความว่าไทยแอบวางลวดหนามไว้และทหารกัมพูชา ได้มาตัดมันทิ้ง และทหารกัมพูชา มักจะตอดทำลายแนวลวดหนาม ที่ทหารไทยวางไว้ในเขตไทย เสมอรุกคืบทยอยลุกล้ำอธิปไตย ของไทยอยู่เรื่อยๆ โดยอ้างจากอาณาเขตแผนที่ที่ทำขึ้นมาเอง หลอกประชาชนเขมรมาเรื่อยๆ เป็นเวลานานเมื่อทางไทย ประท้วงก็ทำเป็น เข้าใจผิด ทั้งนี้ทหารไทย ได้เก็บกู้ทุ่นระเบิด ในฝั่งไทย แต่ทหารเขมรสั่งห้ามไม่ให้ทหารไทยเก็บกู้ทุ่นระเบิด ทั้งที่อยู่ในฝั่งไทย จนทำให้เกิดเรื่องบานปลายจนทหารเขมร เกิดความไม่พอใจ และได้พูด ท้าทายทหารไทย บอกให้ทหารไทย ถ้าจะรบกัน แน่จริงก็ ยิงมาเลยถ้าไม่กล้าก็ถอยออกไป ห้ามเข้ามาตามแนวชายแดนเด็ดขาด
ទុកឲ្យថ្នាក់ជាតិ
นายพลเขมร ยังบอกอีกว่าทหารไทยไม่มีสิทธิ์ มาบอกว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนควรยึด MOU ที่ได้ตกลงกัน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม DOG Diary สวัสดีครับ